นะครับ
ผู้หญิงบางคนมักบอกว่าผมไม่หล่อ จนกระทั่งเขามาเห็นเงินในบัญชีของผม พอเห็นเท่านั้นแหละ เปลี่ยนคำพูดเลย กลายเป็นไม่หล่อแล้วก็ไม่รวยด้วย
ส้มงัว คุยตำบักหุ่ง ตำบักถั่วครับ ได้